ครับ
ตามดราม่าวงการสีกากีกันต่อเลยนะคะคดีของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งเรื่องของคดีติดสินบนทองคำ246
ครับ
บาทคดีที่ถูกกล่าวหาทำร้ายลูกน้องของตัวเองและล่าสุดวันนี้บิ๊กเต่าออกมาเปิดเผยความคืบหน้าคดีและให้ข้อมูลว่าทนายความของบิ๊กโจ๊กมายื่นหนังสือทำนองเหมือนชักชวนให้ชุดทำคดีไปเป็นพวกด้วยค่ะเอ๊ะมีพิรุธหรือเปล่า
อันนี้ แต่ว่าก่อนอื่นอธิบายนิดนึงนะที่ท่านใส่แว่นเนี่ยไม่ใช่แบบเท่หรืออะไรนะ
ค่ะ
ท่านไปผ่าตัดมานะครับ
ผ่าตัดที่ใต้ตามาวันนี้เลยขออนุญาตใส่แว่นดำคุยกับนักข่าวนะคะบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพูดถึงความคืบหน้าคดีของบิ๊กโจ๊กนะคะที่ถูกแจ้งความว่าเอาผิดฐานทำร้ายลูกน้องแล้วปรากฏล่าสุดมีตำรวจอีก
ครับ ครับ
8-9 นายมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะคดีนี้มีตำรวจทั้งหมด 20 นายที่รู้เรื่องว่ามีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นกับส่วนที่เห็นขณะที่มีการทำร้ายร่างกายเลยค่ะซึ่งต้องสอบทั้งหมดว่าใครเป็นประจักษ์พยานก็คือคนที่เห็นเหตุการณ์
ครับ
ใครเป็นเพียงได้ยินข้อมูลผ่านการบอกเล่าบางคนไม่เห็นตอนตบแต่เห็นบาดแผลซึ่งยังบอกไม่ได้หากมีการสอบปากคำแพทย์เสร็จสิ้นแล้วจะมีการเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาหรือส่งฟ้องเลยหรือไม่นะคะ
เอาแล้วมันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่พบว่าทนายความของบิ๊กโจ๊กมักจะโพสต์ภาพลงโซเชียลบอกว่ามาที่ชั้นที่ 16 กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนั้นคือชั้นดังกล่าวเนี่ยก็คือตำรวจปปปนะครับที่กำลังทำคดีของบิ๊กโจ๊กอยู่ยืนยันว่าทนายไม่เคยพบตัวเองแต่มักจะมายื่นหนังสือชักชวนโดยอ้างอิงข้อกฎหมายให้กับชุดทำคดีให้เข้าร่วมการดำเนินการกับฝั่งทนายความมองว่าเป็นเรื่องที่ทำคล้ายสมัยกับพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบ.ตร.ทำคดีเว็บพนันมินนี่นะครับส่วนเรื่องที่จะว่าจะเข้าลักษณะว่าเป็นการข่มขู่เจ้าพนักงานหรือไม่กำลังให้ตำรวจย้อนกลับไปดูคดีข่มขู่คุกคามอัยการครับ
ข่มขู่เรื่อง ข้อกฎหมายยื่นหนังสืออะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะเพื่อจะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเกิดความเกรงกลัว ไม่ดำเนินการแต่พวกเราทำงานเป็นคณะกรรมการ นะครับแล้วเราก็ มั่นใจ ในระเบียบข้อกฎหมายของเราเพราะฉะนั้นไม่ได้หวั่นไหวเรื่องนี้นะครับพวกเรา สอบสวนกลางเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว
ส่วนคดีติดสินบนทองคำน้ำหนัก 246 บาทให้กรรมการปปช.บิ๊กเต่าบอกว่าหลังปปช.ส่งสำนวนกลับมาตำรวจอยู่ระหว่างร่างหนังสือถึงอัยการสูงสุดประธานวุฒิสภาและปปช.ในการหารือข้อกฎหมายเพื่อสอบถามเรื่องต่างๆในการดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการส่งสำนวนคดีนะคะว่าจะสามารถแยกสำนวนคดีได้หรือมัดรวมเป็นคดีเดียวกันไปเลยยืนยันว่าทำทุกอย่างไปตามระเบียบข้อกฎหมายไม่หวั่นว่าจะตกม้าตายหรือทำผิดกฎหมายตามที่ทนายความของบิ๊กโจ๊กตั้งข้อสังเกตพร้อมฝากถึงบิ๊กโจ๊กค่ะว่า ให้ไหว้พระทำบุญไว้มากๆท่านบอกว่าอะไรรู้ไหมบาปกรรมมีจริง
ตอนนี้ก็ทำบุญอยู่นะ ครับ
การกระทำทุกอย่างเป็นไปตามกฎแห่งกรรมไม่มีการกลั่นแกล้งกัน
เอาทีนี้พูดถึงบิ๊กโจ๊กคุณผู้ชมครับวันนี้บิ๊กโจ๊กส่งทนายความส่วนตัวนะครับก็คือคุณสัญญาพัชระไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อนายกรัฐมนตรีนะครับคดีถูกกล่าวหาติดสินบนทองคำ246 บาทให้กับกรรมการปปช.คืออยากให้นายกเนี่ยส่งเรื่องให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาวินิจฉัยเพื่อยุติความสับสนเรื่องของข้อกฎหมายและกำหนดบรรทัดฐานในการทำคดีนะครับทนายความเนี่ยก็ยืนยันว่าการดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับกรรมการปปช.ต้องเป็นไปตามกฎหมายเฉพาะตำรวจไม่มีอำนาจสอบสวนตั้งแต่ต้นแล้วทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ต้องตามช่องทางก็คือส่งไปที่รัฐสภาผ่านสสสวตามที่กฎหมายกำหนดยืนยันว่าไม่สามารถแยกสำนวนได้จึงมาขอให้นายกเนี่ยเป็นคนกลางส่งเรื่องให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาวินิจฉัยจะได้ข้อยุติชัดเจนเรื่องนี้เป็นประเด็นข้อกฎหมายล้วนๆไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือว่าการประวิงเวลาเลยครับ
ถ่วงเวลาอีกแล้วยื่นจัง ก็คุณทำให้ถูกแต่แรกเลยครับผมได้ไม่ต้องยื่น ถ้าคุณหยุดให้สัมภาษณ์แล้วคุณยอมรับในความผิดพลาดเลยครับผมก็ไม่ต้องมายื่น แต่นี่คุณไม่รับอ่ะ พอคุณไม่รับคุณก็บอกคุณจะทำแบบนู้นจะทำแบบนี้จะทำแบบนั้นแล้วก็ตีความเขาส่งหนังสือมาแล้วคุณก็ยังตีความไปนอกเรื่องอีกกฤษฎีกาเขาเคยให้ความเห็นไว้แล้วว่าท่านทำไม่ได้ท่านถึงไม่ส่งกฤษฎีกาครับผมถึงมาขอให้ท่านนายกรัฐมนตรี ช่วยเป็นคนกลางในการส่งความเห็นไปให้กฤษฎีกาได้ไหมท่านให้ข่าวท่านมีอำนาจ นะตำรวจทำถูกต้องมาโดยตลอด ก็ยืนยันตามนั้นนะครับ ท่านกล้ายืนยันตามนั้นไหมท่านทำไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวท่านจะรู้ผลสรุป
นายกจะเอายังไงล่ะจะทำตามที่ทนายบิ๊กโจ๊กบอกหรือเปล่าส่งกฤษฎีกาไหมก็เดี๋ยวต้องดูกันเพราะตอนนี้ก็น่าจะวุ่นวายโอลหม่านกับเรื่องการเลือกตั้งอยู่อ่ะใช่ไหมคะแล้วเป็นรัฐบาลรักษาการ
ครับ ครับ ก็นั่นน่ะสิ แล้วยังไงหรือจะต้องรอรัฐบาลใหม่อันนี้ก็ยังไม่รู้หรือรอนายกคนใหม่ก็ยังไม่รู้มันก็คือเรื่องมันก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ